คุ้มครองชีวิต สามแสนหกหมื่น นะคะ ประกันพิการทุพพลภาพคุ้มครองให้ด้วย สามแสนหกหมื่น ค่าชดเชยวรพันธ์วงเงินค่ารักษาแบบ ห้า ล้านนะคะ มีส่วน deduct นะคะที่ช่วยจ่ายอะค่ะ สามหมื่น บาทต่อปีนะ ข้อดีของการมี deduct ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าปีไหนอะค่ะไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เราก็เอาเงิน สามหมื่น บาทเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่ช่วยจ่ายเกี่ยวกับคนไข้นอก มันก็ประหยัดเงินไปเยอะจากประสบการณ์ที่ขายตอนที่ยังไม่มี deduct เนี่ยเบี้ยจะแพงกว่า สามหมื่น นะคะ คือมันคุ้มมากเลยอะพอบริษัทอะทำเป็น deduct สามหมื่น ก็เท่ากับคืนส่วนลดเบี้ยประกันให้กับคุณลูกค้าค่ะ เหมือนคุณลูกค้าได้ลดไป สามหมื่น อะ แล้วปีไหนคุณลูกค้าไม่เข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็เอา สามหมื่น เนี่ยเก็บเอาไว้เอง หรือถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหวัดเป็นไข้ไม่ได้นอนโรงพยาบาลก็เอา สามหมื่น ไปจ่ายกรณีคนไข้นอกอย่างเงี้ย คือมันคุ้มมากๆเลยแบบ deduct เนี่ยนะคะ แล้วก็รายละเอียดตัวกรมธรรม์ เอ ไอ เอ Unilink ข้อดีก็คือว่าจ่ายเบี้ยไประยะหนึ่งแล้วอะค่ะ สามารถที่จะพักชำระเบี้ยได้ เพราะว่ามีมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนนะคะ เช่นอายุ ยี่สิบเอ็ด หยุดชำระเบี้ยนะคะ หยุดชำระเบี้ยไม่ชำระเลยนะคะ ก็ดูว่าสามารถคุ้มครองได้ถึงอายุเท่าไหร่ ก็ดังตัวอย่างนี้ที่ผลตอบแทนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลือกพอร์ตการลงทุนในพอร์ตตราสารทุน ก็ได้อยู่ประมาณถึงอายุ แปดสิบสาม นะคะ แล้วก็ตัวมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยค่ะ ตัวเส้นสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเบิกถอนออกมาใช้ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะ ก็คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการถอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาคืนเงินกู้ เพราะว่าแบบประกันทั่วไปอะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเอาเงินออกไปนะคะ สะสมทรัพย์ทั่วไปหรือแบบประกันทั่วไปเอาเงินออกไปต้องจ่ายดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเป็นบำนาญก็ สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นประกันสะสมทรัพย์ สิบห้าทับยี่สิบห้า ก็ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือตลอดชีพเนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเวลาคุณลูกค้าเนี่ยถอนเงินใน เอ ไอ เอ Plus อะค่ะ เขาจะแจ้งให้เรียบร้อยว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ มันก็จะมีดอกเบี้ยรันไป แต่ถ้าเป็น Unit Link อย่างเช่นตอนอายุ หกสิบอะค่ะ ถอนไปที่ล้านห้านะคะ ล้านห้าเนี่ยก็ไม่ต้องเอามาจ่ายนะคะ ก็เหลือเงินในพอร์ตไว้ประมาณ แปดพัน เป็นค่าใช้จ่ายในการหักค่าธรรมเนียมการถอนไอการที่จะ กรณีเวลาลูกค้าลืมจ่ายเบี้ยนะคะ บริษัทจะได้เอา เจ็ดแปดพัน เนี่ยไปจ่ายเบี้ยต่อให้เพื่อไม่ให้กรมธรรม์ขาดอายุนั่นเองนะคะ ก็เป็น อะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ คือเข้าโรงพยาบาลก็เบิกได้ ค่ารักษาทุกอย่างเบิกได้ แม้ว่าคุณลูกค้าไม่ได้จ่ายเบี้ยแล้ว เพราะว่าช่วงที่อายุ ยี่สิบเอ็ด จนถึงอายุ แปดสิบสาม ไม่ได้จ่ายเบี้ยเลยนะคะ ก็ยัง มีความคุ้มครองให้นะคะ กำไรก็คือเหมือนเราเข้าโรงพยาบาลเราได้กำไรอะ เราไม่ได้เข้าโรงพยาบาลก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเราสุขภาพแข็งแรงนะคะ ตัวมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเส้นสีเหลืองเนี่ยเริ่มเริ่มเบิกถอนได้ตั้งแต่ สาม ปีเป็นต้นไปเข้าสู่ปีที่สาม เออครบ สาม ปีนะคะ ก็เบิกถอนได้ไม่มีค่าธรรมเนียมการถอนนะคะ แล้วพอลูกค้าหยุดจ่ายนะคะ ก็สามารถมาจ่ายเบี้ยต่อได้ สมมุติว่าตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ ถึง ยี่สิบเก้า เนี่ย ถึง สามสิบ เนี่ยหยุดจ่ายแล้วอายุ สามสิบเอ็ด กลับมาจ่ายใหม่นะคะ กลับมาจ่ายใหม่ก็ได้นะคะ ก็จ่ายเข้ามานะคะ พอเรากลับมาจ่ายใหม่เนี่ย มูลค่าเงินอะมันก็จะโตขึ้นเนี่ยค่ะ สามารถคุ้มครองได้ถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลยนะคะ แล้วก็ตามตัวอย่างเนี่ยตอนอายุ เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยโหมีมูลค่าเงินสดอีกตั้ง ยี่สิบห้า ล้านนะคะ คือ Unit Link เนี่ยคุ้มมากๆเลย คือตอนที่เราเข้าโรงพยาบาลเราก็เบิกได้ แล้วก็พักชำระเบี้ยได้นะคะ เบิกถอนได้ในระหว่างทางเนี่ย อันนี้คือพักชำระเบี้ยนะคะ ในปีที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็มาจ่ายเบี้ยต่ออีกทีหนึ่งนะคะ ตอนอายุ สามสิบเอ็ด ค่ะ คือพักชำระเบี้ยไปประมาณ สิบ ปี กลับมาจ่ายใหม่ได้นะคะ แต่ระหว่างที่พักชำระเบี้ยนะคะ ยังเข้าโรงพยาบาลเบิกค่ารักษาพยาบาลได้เหมือนเดิมเลยนะคะ